สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ ผมมาไลฟ์สดอยู่ที่บริเวณ วัดห้วยมงคลนะครับท่านเห็นอยู่นี่นะฮะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่วัดห้วยมงคลอยู่ในพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดและไอ้ไข่ นะครับขณะนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์สนิท ชวนปัญโย นะครับ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก นะครับเจ้าวาดวัดตมิทยารามเป็นองค์ประธาน จุดเทียนชัยนะครับท่าน พระพิสารสิทธิคุณนะครับหลวงพ่อไพโรจน์ นะครับก็กำลังจุดเทียนที่ในขันสาครนะครับนะฮะแล้วก็พระพิธีธรรม สี่รูปจากวัดมหาธาตุนะครับ พระพิธีสี่รูปจากวัดมหาธาตุนะครับนี่ขณะนี้หลวงพ่อไพโรจน์นะครับพระพิสารสิทธิคุณ นะฮะเจ้าวาดวัดห้วยมงคลก็จุด เทียนอยู่ขันสาครนะครับนะฮะ พิธีกำลังเริ่มต้นแล้วนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์มาจุดเทียนหน้ากระบะมุกนะครับตู้ พระพิธีธรรม นะครับ แล้วก็พระพิธีธรรมสี่รูปจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานครนำโดยท่าน พระสรพานกวีนะครับหรือท่านเจ้าคุณพระมหาเฉลียงนะครับท่านจะเป็น ผู้ ครับ วิปติใช่ไหม
วิปติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพภยวินาสายะปริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพุทธมังคลัง
มันตายจักวาเลตุอัตรา คันตุเทวตา สัตมังมุนิราชสา
ครับพิธีนี้นอกจากจะมีพิธี
สุนันตุสักโม
พุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด
ทั
นะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับอย่างที่ได้เห็นอยู่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด
ง สัพเพ กาเม
ขนาดหน้าตักประมาณ
จ รูเป
7 นิ้ว
คิริสิขรตเต
หน้าตัก9 นิ้วนะครับหน้าตัก9 นิ้วอยู่แล้วนะครับอันนี้ครับอันนี้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ผมจะนี่นะ
ยันตลิเก วิมา
นี่องค์ใหญ่ จากองค์ใหญ่มานะครับผมก็จะมาให้เห็นองค์เล็ก
เน
นะครับองค์เล็กมีมากมายหลายนั่นด้วยกันนะครับนะฮะ
ทีเป รเต
แล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับจะมี
เจคาเม
การ
ตรุวนาคาเน
เนี่ยอันนี้เป็นหลวงพ่อเรื่อง ครับ
เกห
ไข่นะครับ ไอ้ไข่ ศิษย์หลวงพ่อทวดนะฮะ เพราะฉะนั้นวัดห้วยมงคลนี่นะ มีไอ้ไข่องค์ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่สนใจจะนะ จะบูชาไอ้ไข่นะครับ นี่มาได้เลยนะครับ ที่วัดห้วยมงคลหัวหินนะครับ ประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นะครับ ในพิธีหน้าหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะครับ บริเวณมณฑลพิธีนะครับ ก็มีพระเกจิอาจารย์หลายๆรูปนะครับ นะฮะ ครับ อันนี้ก็เป็นพระเกจิอาจารย์หลายๆรูปนะครับ ผมจะนำท่านไปสู่มณฑลพิธีต่างๆนะครับ นะฮะ อันนี้พระเกจิอาจารย์ดังนั่งปลุกเสกนะครับ เป็นของ ครับ ครับ องค์นี้ก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์นะครับ ท่านเมตตานั่งปลุกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ นี่ก็ท่านเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ องค์เจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ก็นะฮะ พระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อไพโรจน์ เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลนะครับ พระพิศาลสิทธิคุณนะครับ หลวงพ่อไพโรจน์นะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสรพานกวีนะครับ หลวงพ่อพระมหาเฉลียงวัดมหาธาตุยุวราชรังสิต คณะของท่านนะครับเจริญพระพุทธมนต์ มหาพุทธาภิเษกนะครับ นี่คือไอ้ไข่ขนาดต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติท่านใดถ้ามีเวลาได้มา กราบนมัสการหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ นะครับหลวงปู่ทวดพระมาพิไทยสกนะครับองค์ใหญ่นะครับซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ณ วัดห้วยมงคลแห่งนี้นะครับแล้ว ก็มาบูชาไอ้ไข่ได้เพราะว่าวัดหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนี่มี ไอ้ไข่องค์ใหญ่เนื้อไม้ตะเคียนสูงประมาณ2 เมตรกว่าให้ท่านได้สักการะบูชากันนะครับนะฮะอย่างนี้ก็เป็นไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวดได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่าน นะครับอันนี้เป็นรูปมือหลวงพ่อทวดนะครับรูปมือหลวงพ่อทวด นะครับนะฮะ ดูบริเวณ ปรำพิธีนะครับจะเห็นว่าวัตถุมงคลต่างๆจะอยู่ใน บริเวณปรำพิธีนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ส่วนมุมนู้นนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่นนท์ อันนี้เป็นหลวงปู่นนท์แห่งเกจิอาจารย์ดังแห่งวัดเขาพันธูป นะครับโอ้โหท่านมา ตั้งแต่บ่ายเลยนะครับมานั่ง นะครับหลวงปู่นนท์วัดเขาพันธูปนะครับนะฮะ นะครับ พิธี พุทธาภิเษกวัดห้วยมงคลนะจะมีถึง 3-4 วาระด้วยกัน นะครับนะฮะ 4 วาระด้วยกันนะครับก็วาระ วันนี้นะครับวันที่ 19นะครับจะมี พิธีพุทธาภิเษกโดย เจ้าพระคุณ สมเด็จ นะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ นะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์สนิทชวนะปัญโย นะครับเจ้าวาดวัดไตรมิตรยารามนะครับกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หน ตะวันออกนะครับเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้วันที่ 20นะครับวันที่ 20นะครับก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ จุลพรหมคุตโต นะครับเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวรวิหาร นะฮะผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะใหญ่ แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุทธกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยนะครับ แล้วก็ส่วนในวันที่ 21 ธันวาคมนะครับ สมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับนะฮะ ปสริตเขมังกโรเจ้าวาดวัดยานาวาพระอารามหลวงนะครับกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยนะครับส่วนวันที่ 22 ธันวาคมนะครับสมเด็จพระธีรยานมุนีสมชายวรชายโยเจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 1 2 3 และภาค 12 13 ธรรมยุทธเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับทั้งหมด 4 วาระด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่อยากจะมา เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับในวันนี้นะครับนะก็เชิญได้เลยนะครับนะในวันนี้นะฮะที่วัดนะฮะ4 วันด้วยกันนะที่ผมเรียนให้ทราบนะครับนะที่วัดห้วยมงคลแห่งนี้ นะครับนะฮะนี่นะฮะ ตอนนี้ก็ เวลาก็โดยประมาณก็จะเกือบ6 โมงแล้วนะครับจะเกือบ6 โมงก็อากาศก็ครึ้มสวยงามน่ารักนะฮะสวยงามร่มเย็นนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นครับ
สัมปันโน นิสังสยังโสโน ภะคะวาวิริยะอุป
มีการเสกระฆังด้วยครับมีการเสกระฆัง ครับแน่เสกระฆัง
โส โน ภะคะวาวิริยะ
มีเสกระฆังด้วยนะนี่อาจารย์บอยก็อาจารย์บอยอันนี้เจ้าของหนังสือมติสวรรค์ครับนี่เจ้าของหนังสือมติสวรรค์ระฆังวัดไหนครับนี่อาจารย์บอยวัดไหน
เททองหล่อวันที่21
ระฆังวัดไหน
ระฆังวัดห้วยนี่แหละ
อ๋อระฆังวัดห้วยนี่องค์ใหญ่นี่ครับพิธีพุทธภิเษก
หล่อวันที่ 21พฤศจิกายนที่ผ่านมา
อ๋อหล่อเททองหล่อไว้อ๋อครับครับเดี๋ยวระฆังนี่หล่อไว้เมื่อวันที่21พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเนี่ย
ที่เจ้าคุณสมเด็จอาจารย์ 21
21พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเนี่ยนะก็จะเอาไว้วัดห้วยมงคลแห่งนี้แหละครับนะฮะเนี่ยนะฮะ เป็นอะไรระฆังไอ้ไข่นะครับท่านเดชเนี่ยนะฮะเนี่ยดูดิครับเนี่ยระฆังไอ้ไข่ มีระฆังเงินระฆังทองนะครับนะฮะระฆังไอ้ไข่นะครับ ขอบคุณมากครับพี่เสพี่ชานโอ้ไม่ได้ทักทายกันขออภัยนะครับไม่ได้พอดี <laughs> พอดีกำลังอยู่ในพิธีครับ
สังสยังโสโคโนภะคะวาสัจจปรมัตถปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาอธิฐานปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาอธิฐานอุปปารมิสัมปันโนนิสังสยัง
นี่ก็ประชาชนที่มาร่วมพิธีนะครับ มาร่วมพิธีนะครับนะฮะแล้วก็เนี่ยนะฮะไอ้ไข่ก็จะอยู่ตึกนี้แหละครับอาคารอย่างนี้นะครับวันนี้ตอนนี้มันมืดอยู่ก็เลยมองไม่เห็นนะครับนะก็ต้องขออภัย นะครับ
ภะคะวาเมตตาปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาเมตตาอุปปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาเมตตาปรมัตถปารมิสัมปันโนนิสังสยัง
นี่นะครับหลวงพ่อทวดท่านเมตตานะครับ
ภะคะวาอุเบกขาปารมิสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวา
ครับก็ต้องขอยุติการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ